สวัสดีครับพี่ๆครับ แล้วก็ขอบคุณดรธุรกิจนะครับที่พี่ๆตื่นขึ้นอย่างสนุกสนานแล้วก็เข้าสู่ประเด็นการสัมมนาในวันนี้ขอบคุณทางฐานเศรษฐกิจนะครับ ที่เขาเรียกว่าแทงหวยก็ถูกนะครับ จับเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น issue ในวันนี้ แล้วก็ผมขออนุญาตตัวแทนของภาคอุตสาหกรรม เราเป็น real sector ซึ่งเรามีทั้ง ผู้ผลิตพลังงาน ทั้งที่เป็นฟอสซิล ทั้งที่เป็นพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน แล้วก็ผู้ใช้พลังงาน เรามีสถาบันที่ดูเรื่องของ climate change เรามีสถาบันที่ดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรามีสถาบันที่ดูเรื่องพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นการนำเสนอผมวันนี้ สิบ นาทีแรกนะครับ จะเป็นการสรุปบทเรียนที่ผ่านมาทั้งหมด ทั้งเป็นเรื่องของ policy ทั้งเป็นเรื่องของ regulator และทั้งเป็นเรื่องของภาค operator และนำมาสู่ข้อเสนอที่จะเป็นสิ่งที่นำไปสู่โจทย์วันนี้ว่าทางรอดพลังงานไทย ในช่วงเปลี่ยนผ่าน และเรามุ่งที่พลังงานราคาถูก และแน่นอนความมั่นคงและเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเรื่องที่ต้องดูไปด้วย ผมขออนุญาตนะครับนำเสนอในสิ่งที่เป็น สะท้อนภาพของ แผนพลังงานแห่งชาติ National Energy Plan ซึ่งเรากำลังอยู่ในช่วง Public Hearing รอประกาศกันอยู่ ผมสะท้อนภาพพร้อมทีมงาน ผมเองเป็นผู้นำเสนอนะครับ แต่เราทำกันมาเป็นทีมงาน สะท้อนภาพทั้งเรื่องของ ต้องเริ่มที่เรื่องใกล้ตัวสุดคือเรื่องของ ไฟฟ้าครับ ตัว พี ดี พี ดร.ป๋วยอารีพรจากทีไดพูดไปแล้วบางส่วน ผมจะขออนุญาตนำเสนอว่า solution ที่จะทำให้ พี ดี พี หรือค่าไฟฟ้าของเราตอบโจทย์จริงๆนะครับ ต้องแก้อะไรบ้าง ข้อเสนอมี ห้า ข้อนะครับ หลักๆนะครับ ผมอยากจะมองว่าตรง headline ด้านบนครับ หนึ่ง ต้องเพิ่มสัดส่วน ของ อี แกป ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ เป็นหน่วยงานที่เมื่อมีกำไรก็นำส่งให้ภาครัฐ นะครับ ประการที่สอง เราต้องปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้า ปรับอย่างไรเดี๋ยวคุยกัน ประการที่สามครับ Supply over Demand Cost Plus ผลักมาสู่ผู้บริโภคและผู้ใช้ในที่สุด ผิดพลาดเป็นบทเรียนอย่าเกิดซ้ำ และข้อสุดท้ายคือเราต้องเร่งเปิดระบบ ที พี เอ Third Party Asset เพื่อให้มีการซื้อขายกันได้แบบ peer to peer นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ทำไมผมถึงบอกว่า อี แกป ต้องเป็นทางเลือกแรกในการจัดสรร การผลิตไฟฟ้าในพอร์ตของประเทศไทย อี แกป คือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นะครับที่ไม่ได้มุ่งกำไร และเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีความเก่งและเชี่ยวชาญเรื่องไฟฟ้าเป็นอย่างสูง พี่ๆทราบไหมครับว่าคนของ อี แกต เนี่ยถ้าโรงไฟฟ้าดับ เขาจะทุ่มเทที่จะทำให้โรงไฟฟ้ากลับมากันได้ เพื่อให้เกิดความมั่นคง ไม่เกิดไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับก็คือ เค พี ไอ หลักของ อี แกต วันนี้ครับ อี แกต เหลือสัดส่วนในการผลิตไฟฟ้าเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รัฐธรรมนูญบอกว่าต้องไม่ต่ำ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีการตีความโดยไปรวมสินทรัพย์สัดส่วนที่เป็นของการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย คือภูมิภาคและนครหลวงก็ไปด้วย ถ้าแค่ผลิตอย่างเดียว อี แกต จริงๆ วันนี้เหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประการที่สองครับ ผมมองว่าโครงสร้างค่าไฟในวันนี้ครับ เราฟังมาได้ครับ เราพึ่งพาแก๊สธรรมชาติถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอดีต วันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราโชคร้ายที่แก๊สในอ่าวไทย แก๊สในเมียนมา drop ลงตามสถานการณ์ วันนี้ OCA คำตอบ แน่นอนครับ เดี๋ยวช็อตที่สอง ทุกคนคงเห็นภาพว่าจะเดินหน้า OCA ต่อกันอย่างไร แต่วันนี้การปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้าครับ เราต้องมองถึงต้นทุนนะครับ และการบริหารที่เหมาะสม ผมอยากจะบอกว่า แอล เอ็น จี คือ priority สุดท้ายในการทำไฟฟ้า หลักการปรับโครงสร้างนะครับ ควรใช้พลังงานที่สะอาดและถูก และพึ่งพิงตัวเองให้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวขยายความในส่วนต่อไปนะครับ ใน เอ อี ดี พี นะครับ ประการที่สามครับ Supply over Demand โทษนะครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่าเราจะเร่งสร้างโรงไฟฟ้าที่ใช้แก๊สธรรมชาติไปทำไมเยอะแยะ เราพูดไปแล้วว่ามีค่าพร้อมจ่าย สัญญาตลอด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะครับ Low risk แต่ high return ภาระตกมาที่ผู้บริโภคครับคำถามคือ competitiveness ของประเทศจะสู้กันยังไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เราจะต้องสร้างโรงงานเพิ่ม supply ใดๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ repowering หรือ overhaul โรงไฟฟ้าเดิมก่อนได้ไหม โรงไฟฟ้าลงหนึ่งยี่สิบห้าปีครับ เหมือนรถยนต์นะฮะ เราสามารถมา overhaul ก่อนที่จะสร้างโรงงาน เพราะอะไรครับ สร้างไปที่ผูกพันไปถึง ยี่สิบห้า ปี ตรงนี้ถ้าเกิดว่า demand ที่ forecast ไปไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้เกิดอะไรขึ้นครับ ต้นทุนของเราครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ใด ๆ ก็ตามนะครับ ทบทวนได้ดีนะครับให้รอบคอบและประการต่อมาคือ เค พี ไอ ในการวัดความมั่นคง ดูแต่เรื่องของ แอล โอ แอล อี บอกว่าไฟฟ้าดับเมืองไทยไม่ควรเกิน ศูนย์จุดเจ็ด วันต่อปี โทษนะครับ ขอให้ดูคู่กับ เค พี ไอ เรื่องของตัว supply นะครับโดย reserve margin เราเกินมาทุกอย่างก็คือต้นทุนของเรา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าดูคู่กันสิครับ อย่าอ้างความมั่นคงแล้วไปเพิ่มความเสี่ยงด้วยการเพิ่ม supply โดยไม่จำเป็นนะครับ ข้อที่สี่ครับ ที พี เอ พูดไปแล้วไม่พูดซ้ำนะครับ แต่ขออนุญาตว่าขอให้เป็น เค พี ไอ หลักในตัว พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพื่อที่จะให้การ implementation ผลักดันตอบโจทย์ และข้อสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องย่อยๆครับ เงินประกันไฟฟ้าที่ user ใช้อยู่วันนี้ครับ ห้าหมื่นสามพัน ล้าน ต้องจ่ายให้กับไปประกันอยู่กับทางการไฟฟ้าภูมิภาคและการไฟฟ้านครหลวง ใครจะกล้าไม่จ่ายค่าไฟแล้วครับ ตัดไฟทันที โรงงานเดือดร้อนนะครับ คืนเรามาหน่อยได้ไหมนะครับ ข้อเรียกร้องของเรา นี่คือภาพพร่องของเศรษฐกิจ ข้อที่สอง เอ อี ดี พี ครับ พลังงานทางเลือก ควรจะเป็นทางเลือกแรกที่ใช้ในการทำ พี ดี พี ความหมายคือใช้แผนในการทำ เอ อี ดี พี ให้เต็มศักยภาพ ที่เหลือถึงจะใช้พลังงานฟอสซิล อย่าลืมนะครับ เทรนด์ของโลกเรื่องของ climate change เรื่อง net zero มาลองอยู่แล้ว เราเองถ้าจะเดินหน้าไปข้างหน้า ต้องเปิดนโยบายที่ทำให้เปิดโอกาสที่เราใช้พลังงานจากธรรมชาติ พลังงานสะอาด และเราสามารถเข้าถึงได้ง่าย ราคาที่นิ่งไม่ผันแปรตามราคาฟอสซิล ผมคิดว่าวันนี้ครับ เอ อี ดี พี ควรทำก่อน พี ดี พี ประการที่สองครับ เราควรจะผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จากโซล่าหรือลมเนี่ยนะครับ ร่วมกับใช้แบตเตอรี่ ซึ่งเทคโนโลยีมันมาครับ เห็นไหมครับ อี วี วันนี้ disrupt เครื่องยนต์ยานยนต์สันดาป ทุกคนเดือดร้อนกันหมด คำถามก็คือเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นแน่นอนนะครับ อุ้ยเวลาจะหมดแล้วนะครับ โอเค เรื่องมันเยอะ โอเค อันต่อมาครับ เรื่องนิวเคลียร์ เอส เอ็ม อาร์ อี แก ตอนนี้เดินหน้าเต็มที่ สามารถเดินหน้าได้ ประการต่อมาครับ ไฮโดรเจน สามารถมาใช้ในการขนส่งได้ อนาคตนะครับ แล้วก็อย่าเอาใช้แค่ผสมกับตัวแก๊สในการลด carbon emission นะครับ เรื่องสุดท้ายคือทบทวนเขื่อนสารวินนะครับ ร่วมทุนกับจีนกับพม่า เพื่อเป็นโอกาส ผมทราบข้อมูลมาครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เมกะวัตต์ อีแกสามารถทำห้าเขื่อนในสารวินได้แผ่นต่อไปเลยนะครับ เรื่อง อี อี พี ก็อย่างที่บอกอนุรักษ์พลังงาน ต้องให้กองทุนพลังงานอนุรักษ์พลังงานเดินทุกปีเพื่อให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยเข้าถึงลดการใช้พลังงาน Oil Plan ครับ ขอให้มุ่งที่จะส่งเสริมภาคเกษตรของเราใช้ บี สิบ ไบโอดีเซล หรือ อี ยี่สิบ เป็นน้ำมันเป็นน้ำมันพื้นฐาน ถามว่าทำไมครับ พี่ๆทราบไหมครับว่าปีหนึ่งเราเสียต้นทุนในการนำเข้า crude oil มากลั่นเป็น น้ำมันแก๊สโซลีน สองหมื่นสี่พัน ล้าน เราเปลี่ยนจากซื้อน้ำมันแขกมาซื้อน้ำมันจากชาวเกษตรไร่อ้อยและทำต้นทุนต่อลงต่ำต่อหน่วยได้ครับ ท่านสามารถทำ smart farmer เพิ่มยิวในการผลิตมันสำปะหลังเพิ่มยิวในการผลิตอ้อย ให้สูงขึ้นและปรับปรุงการผลิตมีรายละเอียดเยอะครับตรงนี้คิดว่าเป็นภาระสำคัญที่ต้องตั้งเป็น อี ยี่สิบ เป็นน้ำมันพื้นฐานรวมทั้ง บี สิบ ครับ และอย่าลืมนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านครัวเรือน ที่เป็นอยู่ในมันสำปะหลังและอ้อยไม่ต้องเอาเงินมา subsidy เรื่องอื่น นะครับเราเอาตัวนี้ สร้างความยั่งยืนนะครับใช้พลังงานที่เป็นสะอาดและก็เป็นพลังงานที่มาจากภาคเกษตรของเราอันต่อมาเรื่องแก๊สแทนครับผมคิดว่าเราต้องมุ่งไปสู่ OCA นะครับแล้วก็ขอแถมนิดนึงครับเมื่อกี้ติดขัดเล็กน้อยผมคิดว่าเราควรจะ ส่งเสริมเอทานอลให้ไทยเป็นฮับ ถามว่าทำไมเรามีทั้งโรงผลิต นะครับเรามีทั้ง user การใช้ไม่ใช่แค่พลังงานนะครับเรื่องของไบโอเอทิลีนนะครับเรื่องของน้ำมัน เอส เอ เอฟ คือน้ำมัน อวกาศนะครับที่ เข้าไปในยุโรปจะเสียค่าปรับเรื่อง ซี แบม เพราะฉะนั้นการที่เราส่งเสริมเรื่องนี้อย่างเป็นระบบเราจะทำให้ลงทุนตอนนี้นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาทนะครับและก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มในอุตสาหกรรมจากเอทานอลนะครับปีละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อปี ฝากประเด็นเหล่านี้ไว้กับพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าไม่ทำเนี่ยถ้ามองในมุมความสามารถในการแข่งขันกับประเทศมันกระทบยังไงบ้างเรื่องนี้
ผมมาวันนี้เนี่ยมาเพราะว่าคิดว่า โอ ซี จะเกิดนะฮะ มาด้วยความเชื่อมั่น มาด้วยความหวังภายใต้วิกฤต
ไม่เผื่อใจเลยเหรอครับคุณอิศเรศฮะ
เอ่อการเดินหน้าเพื่อให้ดีที่สุดแต่ผลเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าวันนี้ครับมันผมมองโอกาสอย่างนี้ครับคุณวราวิทย์ครับ คือ โอกาสที่มาวันนี้ มียุคไหนบ้างที่บรรยากาศระหว่างประเทศ สองประเทศดังกล่าวเนี่ยนะครับจะดีขนาดนี้ วิกฤตที่เกิดขึ้นเรื่องพลังงาน เราเห็นอยู่แล้วว่าแก๊สธรรมชาติเรามี facility รองรับอยู่แล้ว และใน เวิ้งอ่าวไทยเนี่ย มันมีท่อแก๊ส infrastructure รองรับถึงโรงแยกแก๊สที่มาบตาพุด การที่เราไปลุยกับ เจ ดี เอ กับทาง กัมพูชานะครับเราสามารถใช้งานได้เร็วกว่าที่คิด นะครับและต้นทุนที่ถูกกว่าการนำเข้าแน่นอนนะครับผมคิดว่า ถึงวันนี้ครับ ผมคิดว่าเรื่อง OCA เนี่ยไม่ควรจะเป็นประเด็นทางการเมืองอีกแล้ว เรื่อง OCA ควรจะเป็นมุมมอง ที่ดูจาก Fact and Data และผู้รอบรู้ซึ่งเดี๋ยวนอกจากเรื่องคุณหญิงแล้วจะมีอีกท่านหนึ่งขึ้นมาพูดนะครับ วันนี้เห็นไหมครับว่าการให้สัมภาษณ์ใดๆจากอดีตรัฐมนตรีพลังงานก็ดีหรือรัฐมนตรีต่างประเทศก็ดีเนี่ยภาพจะเปลี่ยนไป หลายคนมองว่าเรื่อง OCA ควรเดินหน้าภายใต้กรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพียงแต่ว่าตอนไป ช็อตที่สองคือไปสัมปทานนะนั่นคือสิ่งที่ต้องดูแลอย่างมีความโปร่งใส clean และ lean ผมมีสไลด์อันหนึ่งครับขอสไลด์ผมนิดนึงคือผมจะให้เห็นภาพว่า ความหวังที่เรามีเนี่ย โอกาสที่มีเนี่ย ผมอยากจะเห็นความผมพูดถึงเขื่อน พลังงานน้ำสารวินเพราะอะไรครับทั้งที่พม่าวันนี้เกิดชุมชนเอ่อเกิดปัญหาวิกฤตในประเทศเขา ผมอยากจะเห็นความแข็งแกร่งของอาเซียนครับ อยากเห็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ เราเองประเทศเล็กๆเราเสียเปรียบ เอฟ ที เอ เราเสียเปรียบยักษ์ใหญ่ที่ดั้มราคามารู้อยู่แล้วว่าเป็นใครวันนี้ที่มาถล่มตลาดเมืองไทย แต่ที่นี้การผลิตเราต่ำลง ส่งออกเราต่ำลงโดนแย่งแชร์หมด สินค้าวันนี้ Made in Thailand น้อยลง แต่มีแบรนด์ที่ ผมคิดว่าวันนี้ครับผมขออนุญาตใช้เวลานิดนึงที่จะเสริม เปลี่ยนมุมมองจากคนที่ ไม่เกี่ยวข้องโดยตรง ในการที่เจรจา OCA แต่ผมคิดว่า เรามี Key Success Factor อยู่สี่เรื่อง ที่ตรงนี้อยากจะแปลงมาเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศ เพื่อทำให้ OCA เกิดเป็นจริงที่สุด ส่วนในใต้ทะเลจะมีมากน้อยแค่ไหนอีกเรื่องหนึ่งแต่มีคนบอกว่า ในอดีตเนี่ยนะครับเคยสำรวจโดยคนที่เคยทำ มีแหล่งที่ใกล้กับ เอราวัณเดิมเนี่ยมีแน่นอนครับทีนี้ อันแรกคือเรื่องของการสร้างความ เชื่อมั่นเชื่อถือหรือ trust ถ้าตรงนี้มาไม่ได้ ประเทศไทยไม่ควรเดินต่อเกิด ม็อบข้างถนนแน่นอนประการที่สองครับทีมเจรจาเนี่ยต้องเป็นทีมที่ต่อเนื่อง ถามว่าทำไมความเชื่อมั่นหน้าตาของประเทศนะครับทีมจะมาจากกระทรวงต่างประเทศจะมาจากทหารเรือจะมาจาก กระทรวงพลังงานก็ขอให้เป็นทีมที่มีความเชี่ยวชาญทุกคนมีความรักประเทศ อยู่แล้วนะครับอันที่สามครับความกล้าหาญของภาคการเมือง ถึงวันนี้แหละครับเราจะเห็นว่าจะเดินหน้ากันยังไงทำไมเมื่อวานซืนรัฐบาลออกมา แถลงข่าวร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลทำไมเราเห็นกระทรวงต่างประเทศออกมาแถลงหลังจากบอกให้อึมครึมมาตั้งนาน นะครับผมคิดว่าข้อที่สี่ข้อสุดท้ายครับ ความเป็นหนึ่งเดียวของทุกภาคส่วน Unity ครับผมอยากจะเห็นยุทธศาสตร์หรือแนวทางที่เสนอมีห้าข้อครับประการที่หนึ่ง ชัดเจนอยู่แล้วว่าเกาะกูด ไม่เกี่ยวข้องกับ OCA เรื่องนี้ชัดเจนเพราะว่าสนธิสัญญาที่ปารีสกับสยามทำมาในอดีตว่าโอเป็นของคนไทยชัดเจน ข้อที่สองครับ เราเดินหน้าตามกรอบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่นะครับอย่ามาลื้อใหม่เลยเพราะลื้อใหม่ไปมันก็ไม่จบไอ้ข้างบนนะฮะหมื่นตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับที่เป็น OCA เนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ทางสากลโลกที่ยอมรับเนี่ย จะชี้อยู่แล้วว่าสุดท้ายไหลทวีปเป็นของใครเท่าไหร่จบได้แน่นอนครับ มันจะเอาเหตุผลมาขีดคนละเส้นก็เรื่องของเขา แต่สุดท้ายหลักวิทยาศาสตร์หลักที่เป็นสากลนิยมที่ยอมรับกันทั่วโลกก่อนจะถึงการฟ้องศาลนะครับ จบได้ด้วยแน่นอนครับ ส่วนข้างล่าง เจ ดี เอ เดินหน้าเถอะครับ ประการที่สามครับ อยากจะให้ พัฒนา โดยย้ำว่าแบบโปร่งใส ผมย้ำแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ข้อที่สี่ครับ เรา ควรจะตั้งทีมเจรจานะครับ ที่ได้การยอมรับมีบารมี และถ้าเป็นไปได้ผมขออนุญาตเสนอนอกกรอบได้ไหมครับ ถ้าเป็นทีมที่ไม่ได้เป็นข้าราชการ ทางรัฐบาลข้าราชการประจำ support ครับ แต่คนที่เป็นผู้นำครับ อยากจะได้ผู้นำที่มีบารมี เราเคยมีปัญหาวิกฤต pollution สมัยมาบตาพุด นะครับ และสุดท้ายเราเชิญท่านอดีตนายกท่านอานันท์ปันยารชุนมาเป็นประธาน คุยสี่ฝ่าย คุยกับชุมชน คุยกับ เอ่อ เอ็น จี โอ คุยกับภาคการผลิต คุยกับชาวบ้าน คุยกับภาคการศึกษา จบได้ครับ เพราะบารมีของผู้นำ trust ที่เขามีตอนนั้น ผมคิดว่าสำคัญนะฮะ ทีมเจรจาสำคัญที่สุดนะครับ ก็ข้อเรื่องสุดท้ายครับ ก็คือเรื่องของ ให้แยกสองทีมนะฮะ OCA กับ เจ ดี เอ และข้อที่ห้าก็คือว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าโอเค การเจรจาจะมีความลับ sensitive ในการต่อรองระหว่างประเทศ แต่เมื่อมีความคืบหน้าใดๆ เราจะมีทีมสื่อสาร เป็น focus group กับคนที่มองเห็นต่างมุม อย่างสร้างสรรค์ เพื่อเขาได้มีการรับฟังซึ่งกันและกัน จะได้ไม่ต้องมาวิพากษ์ผ่านสื่อ ไม่ต้องมาวิพากษ์ผ่านดราม่ามาการขู่กันจะลงนู่นลงนี่ผมคิดว่าเมืองไทยวันนี้ครับ เราบอบช้ำเพียงพอแล้ว จากอะไรก็ไม่ทราบนะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็บอบช้ำจากเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น จากตัวเราเองส่วนหนึ่ง จาก geopolitics ส่วนหนึ่ง จากประเทศยักษ์ใหญ่อีกส่วนหนึ่ง วันนี้รัฐบาลไทยของอเมริกาจะเป็นใคร หมูเด้งกระทายถูกไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมอยากจะเห็นว่าประเทศไทยครับ Unity และ ภาคการเมืองครับ ผมเองเรียกร้องในหมวกสองใบฮะ หมวกของ Real Sector อุตสาหกรรมก็หมวกหนึ่ง หมวกประชาชนคนหนึ่งก็บอกว่าจะขอจับตามอง และส่งกำลังใจให้ทุกคนที่ร่วมทำให้ประเทศไทยมีเวทีที่ยืน และสร้างความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียนครับ ผมมองว่าจะเสร็จ ไม่เสร็จรัฐบาลไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมต้องการความเชื่อมั่น ต้องการบรรยากาศที่ดี และต้องการย้ำนะฮะ ต้องการความร่วมมือในอาเซียน เพื่อจะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจโลก และก็ที่สำคัญนะครับ นึกดูสิครับว่าถ้าเกิดอ่าวไทย ใน บริเวณ OCA ดังกล่าว เจ ดี เอ นะครับ เราเปลี่ยนมาเป็นทำธุรกิจด้วยกัน งบประมาณกลาโหมก็คงจะลดลงได้ เรือดำน้ำที่ซื้อมาก็ได้มาใช้การได้ นะครับ ก็ขออนุญาต บอกให้ภาพว่าวันนี้นะครับ งบประมาณเรามีจำกัด ความหวังเรากำลังเหือดแห้ง อะไรก็ตามที่เป็นโอกาสที่พอจะเกิดขึ้นได้ ให้ความหวังต่อนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศ พี่ๆทราบไหมครับวันนี้ ผมอยู่ตรงนี้ครับ ข้อมูลมาถึงผมนะครับว่า ไม่ใช่แค่ผู้ขุดเจาะในไทยนะที่ตื่นตัว ในกัมพูชาวันนี้ ผู้ขุดเจาะของเขาก็ วิ่งหารัฐบาลแล้วนะครับ เพราะมีความหวังว่าบรรยากาศวันนี้เป็นไปได้ผมแค่บอกว่าทุกอย่างครับขอให้เริ่มต้นครับ
เริ่มต้น
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ